ถูกหลอกลวง หลอกลงทุน ถูกหลอกโอนเงิน ถูกบูลลี่ทวงหนี้โหด
หยุดตกเป็นผู้เสียหายมารู้เท่าทันภัยใกล้ตัวในช่วงหยุดเป็นเหยื่อ เอาละครับหยุดเป็นเหยื่อในช่วงนี้นะฮะเราจะติดตามแล้วก็พูดคุยกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาลงใต้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกวาดล้างรถแฝดแดนใต้นะฮะหลายท่านอาจจะได้เห็นข่าวนี้แล้วนะครับข่าวนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการกวาดล้างรถแฝดนะถามว่ารถแฝดคืออะไรเอาคร่าวๆก่อนนะครับที่ลงลึกในรายละเอียดนะบอกว่ารถแฝดคือรถที่สวมทะเบียนอะใช้ทะเบียนปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ฟังนะครับแล้วก็มันจะมีแบบผู้เสียหายที่เออคนที่เอาเอาทะเบียนปลอมไปใช้เนี่ยนะครับก็ก็ได้รับความเสียหายเพราะบางทีแบบใบสั่งหรือว่าไปฝ่าฝืนนะกฎจราจรไปฝ่าฝืนกฎหมายแบบนี้นะทะเบียนรถที่มันก็จะแจ้งมาในระบบที่เป็นแบบ Big Data แบบนี้นะครับทีนี้การการกวาดล้างที่ว่านี้นะครับเท่าที่ติดตามข่าวเนี่ยบอกว่าเป็นการนำไปสู่การกวาดล้างขบวนการอื่นๆอีกเยอะด้วยทั้งแรงงานต่างด้าวการลักลอบแบบสินค้าของหนีภาษีต่างๆมากมายนะครับรายละเอียดเดี๋ยวไปพูดคุยกันเลยนะครับกวาดล้างรถแฝดแดนใต้ขจัดภัยอาชญากรรมป้ายปลอมบนถนนนะครับพูดคุยกันกับพันตำรวจเอกชนกฤษ พงษ์ศิรินะฮะผู้กำกับการเจ็ดครับกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับอยู่ในสายกับเราครับผมสวัสดีครับผู้กำกับครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณจิตรภณุครับ และสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ ผมพันเอกพงศิริครับผู้กำกับการตำรวจทางหลวงครับ
ครับ ครับ ครับยินดีได้คุยกับทางผู้กำกับนะครับ
ครับผมครับ
ครับผมคือจริงๆอ่ะในในพื้นที่เองเนี่ยผู้กำกับก็ก็ดูแลหลายพื้นที่เหมือนกันสิบเอ็ดจังหวัดเลยใช่ไหมครับทางใต้
ใช่ครับเอ่อเอ่อกองกำกับการเจ็ดก็รับผิดชอบ สิบเอ็ด จังหวัดครับ มีตั้งแต่เอ่อกระบี่พังงาภูเก็ต นคร เอ่อเอ่อนครศรีธรรมราช
ครับ
เอ่อสตูลตรัง
โอ้โห
สงขลาปัตตานียะลานราธิวาสครับ ทั้งหมด สิบเอ็ด จังหวัดครับ
ครับครับแล้วเรื่องทะเบียนปลอมคือคือรถที่ใช้ทะเบียนปลอมนี่แหละใช่ไหมครับที่เราเรียกว่าเป็นรถแฝดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วเออเราเราเราดำเนินการ เอ่อดำเนินการเอ่อ เอ่อกวาดล้างเอ่อรถป้ายทะเบียนปลอมครับ
ครับ
ก็เอ่อรถอาชญากรรมภาคใต้ก็รวมหลายๆข้อหา
ครับ อือฮึ
ครับเกี่ยวกับการปลอมเอ่อปลอมป้ายทะเบียนแล้วก็มาติดใช้กับรถครับ
ครับ ครับ
ครับ
เอ่อก่อนเอ่อขอขออนุญาตถามว่าอย่างอย่างป้ายทะเบียนปลอม มีเยอะไหมฮะเท่าที่จับกุมมานะครับผู้กำกับ
อืมก็ก็เยอะนะครับ ก็ที่จับมาทั้งหมดเนี่ย ทั้งทุกอย่างเนี่ยก็ก็ทั้งหมดมีประมาณสักเอ่อหลายสิบคันเลยครับครับ
อืมนะฮะหลายสิบคันซึ่งซึ่งคือพอพอผมเห็นข่าวผมก็รู้สึกตกใจนะฮะแทนตำรวจเหมือนกันเพราะว่าคือทะเบียนปลอมเนี่ยมันนำไปสู่อาชญากรรมอย่างอื่นๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเยอะเลยครับครับผม
เออนะฮะอันอันนี้ผมผมเดานะคือว่าทางคนร้ายเนี่ยพอเขาสวมทะเบียนปุ๊บเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเอารถเนี่ยไปก่อเหตุอะไรก็ได้เพราะว่าสาวมาไม่ถึงเขาอยู่แล้วแบบนี้ไหมเขาคิดแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ก็ ก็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 ด้วยครับครับผม
อืมแต่ว่าในสุดท้ายแล้วก็ไม่ไม่รอดพ้นนะการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวผมเกริ่นให้ฟังถึงเอ่อความเป็นมาของของเอ่อก่อนจะเกิดโอ
อืม
operation นี้ก่อนดีดีไหมครับ
ได้ได้ได้ครับเชิญครับเล่าที่มาได้เลยครับ
ภาพถึงนี้ด้วยก็ขออนุญาตพูดถึงภารกิจของกองบังคับการตำรวจทางหลวงนิดนึงก่อนนะครับ
ครับ
ก็ บางทีแบบพี่น้องประชาชนขับรถแล้วเจอรถตำรวจทางหลวงเออมีการนำขบวนหรือมีนู่นนี่นั่นหรือขับรถเปิดสัญญาณไฟหรือมีการโฟน เอ่อโฟนประชาสัมพันธ์ให้หลบทางอะไรครับก็จะได้ทราบว่าเอ่อตอนนี้ตำรวจทางหลวงมีภารกิจอะไรบ้างนะครับ
ครับ ครับ
ก็พี่น้องประชาชนนะครับก็อย่างแรกนะครับก็ขออนุญาตเอ่อเป็นภารกิจในการถวายความปลอดภัยแล้วก็เอ่อสำหรับองค์พระมหากษัตริย์ราชินีรัชรัชทายาท
ครับ
ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์แล้วก็พระราชคันตุกะนะครับแล้วก็สองก็คือปราบปรามอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในเขตทางหลวงตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและตามกฎหมายอื่นอันเกี่ยวกับความผิดอาญาและจราจรก็อย่างที่การเปิด operation ดังกล่าวก็ก็
ครับ
เอาในในส่วนนี้นะครับแล้วก็ข้อต่อไปก็มีการจัดการจราจรอำนวยความสะดวก ให้กับผู้ใช้ทางในเทศกาลต่างๆเช่นเทศกาลปีใหม่นี้ก็เราก็มีการอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนได้กลับเข้าถึงบ้านแล้วก็ไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ครับ
แล้วก็ ข้อต่อไปก็ ช่วยเหลือหาช่วยเหลือหาแนวทางในการลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนแล้วก็บริการพี่น้องประชาชนนะครับให้เกิดความสะดวกความรวดเร็วในปลอดภัยในการใช้ถนนนะครับครับผมก็ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงในเมื่อพูดถึงหน้าที่การทำ หน้าที่การทำงานของตำรวจทางหลวงก็
ครับ
ก็ ในข้อที่บริการพี่น้องประชาชนผู้ใช้ทางนะครับหากพี่น้องประชาชนเนี่ยประสบอุบัติเหตุหรือมีเหตุต่างๆรถติดหรืออะไรบนท้องถนนเนี่ย
ครับ
ก็ต้องการความช่วยเหลือก็สามารถติดต่อประสานงานกับตำรวจทางหลวงได้นะครับก็ใน
ครับ
หนึ่งเก้าสามนะครับหนึ่งเก้าสาม
หนึ่งหนึ่งเก้าสามครับ
ประเภทเลยครับตอนนี้ไปก็ก็แจ้งมาทางนี้ได้ครับ
อือหือนะฮะ
ครับผม
ตอนนี้ตอนนี้กำลัง ฉายภาพเป็นคลิปนะฮะวิดีโอน่าจะเป็นผู้กำกับแหละใช่ไหมที่ไปฉีกป้ายทะเบียนเหมือนจะเป็นสติกเกอร์ติดอ่ะ
อ๋อครับครับครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งของการปลอมป้ายนะครับว่าเขาพยายามทำให้มันเหมือนป้ายจริงที่สุดนะครับก็ก็
ฮะ ครับ อ๋อ
ก็อย่างที่ภาพเอ่อท่านเอ่อพี่น้องประชาชนได้เห็นภาพต่างๆครับในสื่อต่างว่ามีการจับกุม
ครับครับ
เอ่อมีการจับกุมรถที่ลักลอบขนของผิดกฎหมาย
ครับ
ว่าขนยาเสพติดขนแรงงานต่างด้าวหรืออะไรต่างๆนะครับก็เมื่อจับกุมแล้วเนี่ยเมื่อมีการจับกุมเนี่ยผู้กระทำความผิดพร้อมกับรถของกลางเนี่ยก็ตรวจพบว่าครับเอ่อมีการใช้ป้ายทะเบียนปลอมนะครับในการกระทำครับ
ครับ ครับ
เพื่อแล้วก็มีการพอใช้เสร็จก็มีการเปลี่ยนป้ายไปเรื่อยนะครับเพื่อตบตาเจ้า
อืม
การหลบหนีการจับกุมครับ
ครับ
แล้วก็ประกอบกับ ประกอบกับกองบังคับการตำรวจทางหลวงครับได้ ได้รับแจ้งจากผู้เสียหายนะครับได้ครับการร้องเรียนจากผู้เสียหายจำนวนมากครับ
ครับ
ว่าได้รับใบสั่งการจราจรจากกล้องอิเล็กทรอนิกส์ครับที่ส่งมาที่บ้าน
อ๋อ ครับ
ครับโดยที่ผู้เสียหายไม่ได้ขับขี่บริเวณนั้นเลยนะครับ หรือว่าบางทีเนี่ยกล้องอิเล็กทรอนิกส์ของทางตำรวจทางหลวงครับก็ตรวจพบรถป้ายทะเบียนเดียวกันสองคันอยู่ใน ต่างเออจังหวัดสองจังหวัดที่เวลาเดียวกันซึ่ง
อือฮึ ฮะ
มีรถที่แยกร่างได้ขนาดนั้น ก็
<chuckles>
มีรถคันหนึ่งที่ที่มีการ
ครับ
เอ่อด้วยไม่ว่าจะด้วยเจตนาหลบ หนีกล้องอิเล็กทรอนิกส์หรือ
ครับ
สวมทะเบียนเพื่อไปทำขนสิ่งของผิดกฎหมายอะไรต่างๆก็ก็เป็นไปได้ครับก็ก็จากก็ทำให้ผู้เอ่อทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม ครับ
เดือดร้อนจากไม่ได้ทำความผิดแต่ก็โดนใบสั่งมาเลยครับก็
อืม
ร้อนดังกล่าวของพี่น้องประชาชนครับก็กองทัพเจ็ดครับซึ่งรับผิดชอบสิบเอ็ดจังหวัดเนี่ยครับพื้นที่ถนนเส้นทางประมาณ
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้า กิโลเมตรเนี่ย
อ๋อครับ
จึงได้ท่านครับกวาดล้าง รถป้ายทะเบียนปลอมเพื่อลดอาชญากรรมภาคใต้ครับผม
ครับ
ก็ ก็ระหว่างในช่วง operation เนี่ยเราก็ได้มีการ ให้สถานี ตำรวจทางหลวงทั้งห้าสถานีที่อยู่ในกองกำกับการเจ็ดที่รับผิดชอบเจ็ดจังหวัดเนี่ยครับมาข้อมูลต่างๆที่เราที่เราที่เรา
ครับ
รวบรวมไว้เก็บข้อมูลไว้ตลอดนะครับว่ามีการกระทำความผิดใช้รถใช้อะไรยังไงบ้างทั้งข้อมูลจากกล้องวงจรปิดต่างๆที่เราเก็บไว้
ครับ
ครับแล้วก็มีการ นำข้อมูลจาก Big Data นะครับก็จากของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยมาบูรณาการร่วมกัน
ครับ
เพื่อ
อืม
สวนติดตามจับกุม รถนะครับผู้ใช้รถที่ที่ติดป้ายทะเบียนปลอมนะครับตลอดจน
ครับ ครับ
พอได้แล้วเนี่ยเราก็ขยายผลไป ขอหมายศาลเข้าตรวจค้นบ้านที่มีการใช้รถป้ายทะเบียนปลอมเพราะเราคิดว่าเขาต้องมีการ
อืม
กระทำสักอย่างก็ก็เข้าไปถึงนอกจากบนท้องถนนแล้วก็เข้าไปถึงบ้านทุกอย่างเลยครับเพื่อเพื่อ
ครับ
เพื่อติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดครับ
Operation ครั้งนี้เอ่อเมื่อไหร่ครับเอ่อเริ่มเริ่ม operation กันวันไหนฮะ
Operation นี้ใช้เวลาประมาณสองเดือนครับตั้งแต่เดือน
อ๋อ
ธันวานะครับครับผม
ครับ ครับแล้วแล้วแล้วที่เข้าจับกลุ่มฮะที่เป็นภาพว่ามีการเข้าไปตรวจค้นบ้านที่ใช้ทะเบียนปลอมอย่างเงี้ยฮะ
ก็ อ๋อครับผมก็ก็จากการขยายผล
ครับครับ
เอ่อ ที่ที่เราเอาข้อมูลมาบางทีเนี่ยครับเราได้เราได้ข้อมูลรถแล้วว่าเฮ้ยมีการรถเนี่ยมีการสวมทะเบียนแล้วเนื่องจากมีมีรถแฝดที่มีการขับขี่เอ่อสองที่
ครับ
เอ่อที่เราสืบสืบทราบจนทราบว่าอีกที่เนี่ยเป็นของเอ่อเป็นรถจริง
ครับ อ่า
รถเข้าค้นเนี่ยเป็นรถที่ติดป้ายทะเบียนปลอม
ครับ
เราก็เราก็สืบสวนติดตามแต่เขาไม่ติดท้องถนนบางทีรถเขาจอดไว้ แล้วก็เราไม่สามารถติดตามจับกุมบนท้องถนนได้ทันครับแต่ว่า
ฮะ อ๋อ
เลยต้องเอ่อสืบทราบจนทราบว่ารถเนี่ยจอดที่ไหนถึงขอ
ครับ
ศาลขอหมายค้นเพื่อเข้าไปค้น เอ่อดูรถก็ที่ติดป้ายทะเบียนปลอมครับว่ามีการการกระทำความผิดหรือมีสิ่งของผิดกฎหมายเนี่ยอยู่ที่บ้านในตัวรถอีกหรือไม่ครับครับผมซึ่งตรงเนี้ยที่จากภาพเนี่ยก็เป็นในพื้นที่จังหวัดสงขลาครับก็ก็
อือฮึ ครับ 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 อ๋อ
นี้ไปครับครับผมครับ
ครับ คือพูดถึงการทำงานของตำรวจก็ไม่ง่ายนะใช่ไหมฮะเพราะว่ารถนี่มันเคลื่อนที่ตลอดเวลากว่าจะไปหาว่าบ้านไหนเขาไปจอดบ้านไหนอยู่ตรงไหนไงกว่าออกหมายค้นได้ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะฮะ
เราก็เราก็บูรณาการร่วมกันก็ใช้ข้อมูลทุกภาคส่วนครับจาก Big Data ด้วยจากข้อมูลที่เราสืบ
อืม
สืบสวน ก่อนเกิดเหตุมาทั้งหมดเลยครับเพื่อเพื่อจะ
ครับ
เพื่อจับกลุ่มรถที่ใช้ป้ายทะเบียนปลอมครับครับผม
ครับผมคือ จากข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะผู้กำกับเท่าเท่าที่ผมเห็นข่าวนะบอกว่าสามารถจับกุมทางบุคคลต่างด้าวได้ถึงหนึ่งร้อยสิบหกคน ยึดอาวุธปืนสิบกระบอกนะฮะปืนยาวสองกระบอกปืนสั้นแปดกระบอกกระสุนปืนเจ็ดสิบหกและยังพบว่ามีการลักลอบนำเข้าน้ำมันบุหรี่หนีภาษี
ใช่ครับ
โอ้กับกับทะเบียนปลอมเนี่ยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็จาก
อืม
ที่เราติดตามจับกุมเราก็ค้นครับก็อย่างที่บอกว่าว่าพวกที่ผู้กระทำความผิดเนี่ยเขาก็จะใช้ใช้รถเนี่ยติดป้ายทะเบียนปลอมเพื่อไม่ให้ตอนนี้ผ่านไปแล้วเรามีการจับกล้องได้ว่าเฮ้ยรถคันนี้ต้องสงสัยเราสืบสวนไปเนี่ยปรากฏว่าป้ายทะเบียนนี้เราก็จะเห็นป้ายทะเบียนแต่ปรากฏว่าคนขับขี่รถคันนี้เป็นคนที่รถเนี่ยไม่เคยวิ่งมาที่นี่เลยอย่างเงี้ยครับเพื่อหลบหนีเขาก็ถ้าเกิดเขาใช้ป้ายทะเบียนจริงเนี่ยเราก็จะทราบว่าเจ้าของรถเป็นใครอะไรครับเขาก็
ฮะ ครับ เข้าใจครับ
เขาก็
อืม
เอ่อเปลี่ยนเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ครับครับผม
ครับ แล้ว
ครับผม
ผมก็รู้สึกว่าการใช้ทะเบียนปลอมเนี่ยคือมันมันเหมือนกับเป็นเป็นหัวเชื้อนะเป็นเป็นต้นน้ำนะครับของการไปก่อเหตุอาชญากรรมอื่นๆด้วยใช่ก็เข้ามาสู่การก่อกวาดล้างนะครับในวันนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับครับผมก็
ครับ
ถึง
ครับ
ตรงนี้ครับแล้วก็ด้วยทั้ง จุดนี้ด้วยหลักๆแล้วก็ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้ได้รับใบสั่งว่าเอ้ยผมไม่ได้
อ่าใช่ฮะ
ครับตรงตรงเรื่องพวกนี้เราเราก็
อืม
เราก็พยายามเอ่ออุดรูรั่วต่างๆที่ที่เกิดขึ้นครับครับผมครับ
ครับ ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปที่ภาพของของผู้กำกับที่ฉีกทะเบียนรถเมื่อสักครู่นี้นะฮะคือความรู้สึกของผมนะยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่ว่าเอ๊ะการทำป้ายทะเบียนปลอมเนี่ยคือทำมาเป็นแผ่นเลยแล้วก็ไปติดแล้วก็เออถ้าจะปลอมก็เออยกออกแล้วมาติดใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่นี่คือเขาใช้วิธีการเป็นแบบปริ้นมาเป็นสติกเกอร์ อ่าแล้วก็ไปแปะทับตรงป้ายทะเบียนเปล่าๆเอาไว้แบบนั้นใช่ไหมฮะตอนนี้
ใช่ครับคือรูปแบบคือคือป้ายทะเบียนปลอมมันปลอมได้แหละหลายรูปแบบครับถามว่าป้ายที่เขาทำที่ผมฉีกเนี่ย
ครับ ครับ
มันต้องจริงเลยนะครับเขาทำเขาทำเขาทำติ๊กเกอร์มาแปะโดยใช้ใช้ฟอนต์ที่เหมือนกับ กับเอ่อป้ายทะเบียนจริงเลยครับซึ่ง
อ่า
เปล่าเนี่ยมองไม่ไม่รู้เลยแล้วก็เขาปลอมถึง
ครับ
เอ่อทำติ๊กเกอร์เอ่อเป็นขอสอคือป้าย
<laughs>
ขอสอเขาทำเหมือนนะครับเหมือนมาก
เหมือนเออครับ
จน ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเป็นรถแฝดเนี่ยเราไม่ไปสืบ
ครับ
จนแบบมาดูว่ามันเป็นป้ายทะเบียนปลอมจริงเนี่ย
ครับ
เราไม่กล้าจะไปไปแกะเขาเลยนะครับเพราะเขาทำมีปลอมขอสอมีอะไรหมดเลยครับผม
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับแค่
เนียนมากเนียนมากนะฮะ
เป็นติ๊กเกอร์ที่เนียนมากใช้คำนี้เลยครับมีขอ
ครับ อืม
เลยครับครับผม
ฮะ ฮะฮะทีนี้ทีนี้คือผมว่านะอย่างอย่างประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนทั่วไปหรือว่าประชาชนทั่วๆไปนี่อาจจะสังเกตไม่ได้หรอกว่าอันไหนแบบปลอมไม่ปลอมอ่ะใช่ไหมฮะจนกว่าจะเป็นผู้เสียหายว่าเฮ้ยมันมีใบสั่งมาถึงบ้านเราว่ามีทะเบียนรถเราเนี่ยไปใช้จังหวัดนู้นจังหวัดนี้แล้วก็ทำผิดกฎหมายหรือว่าฝ่าฝืนกฎจราจรอันนี้ถึงถึงจะเป็นผู้เสียหายใช่ไหมครับทีนี้ทีนี้สารวัตรอ่าผู้กำกับพอจะบอกได้ไหมครับว่าวิธีการในการแบบสังเกตทะเบียนปลอม มันมันจะต้องทำยังไงมันยากนะฮะ
เอ่อจริงๆแล้วมีใน YouTube เยอะมากเลยครับ
ครับครับ
แต่ก็ถ้าเกิดมองคือคือมันอยู่ที่ว่าปลอมเกรดไหนครับ
อ๋อ
มีขอ
ครับครับครับ
เหมือนเหมือนธนบัตรปลอมครับเขาก็จะมี
ฮะ
สายเกรดบางทีก็ตีหลอกง่ายๆเลยใช่ไหมครับธนบัตรปลอม
อ่า ใช่ครับ
ทำทำมีการขอสอเอ่อปกติแล้วก็จะมีขอสอดูง่ายๆเบื้องต้นก็มีขอสอหรือเปล่า
ครับ
นะครับ เอ่อเอาตรงๆโจรก็รู้แล้วว่าว่าเขาดูขอสอกันก็ทำขอสอขึ้นมา
อ่า
ลายน้ำลายน้ำก็ต้องมาตั้งดูลายน้ำ
ครับ
ดู ต่างของแผ่นป้ายทะเบียนที่กรมการขนส่งเขาเขาออกไว้ซึ่งซึ่งมันซึ่งต้องพูดกันตรงๆว่ามันไม่สามารถปลอมได้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่เพราะยังไงเราก็ดูรู้แต่ว่า
ครับ
เอ่อสำหรับประชาชนเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้มีความชำนาญในการในการดูป้ายทะเบียนปลอมแล้วก็บางที
ใช่ ครับ
เอ่อขับรถผ่านไปธรรมดามันก็ไม่ไม่สามารถที่จะละเอียดได้ขนาดนั้นครับผมครับ
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมกำลังดูภาพดูคลิปนะที่ผู้กำกับนี่กำลังฉีกทะเบียนอยู่โอ้โหทำเนียนมากเลยนะฮะเนียนมากอืม
เนียนเนียนเนียนมากเคสนี่เนียนเนียนเนียนใช้คำว่าเนียน ต้องพูดคำว่าเนียน
เนียนจริงนะฮะอ่าทีนี้ทีนี้นะฮะคืออ่าเราอาจจะสังเกตไม่ได้หรอกจนกว่าจะเป็นผู้เสียหายอย่างที่บอกกันนะครับแล้วทีนี้เนี่ยคือเราเราก็รู้แล้วล่ะนะว่าเออทะเบียนปลอมเนี่ยมันมันนำไปสู่อาชญากรรมอะไรบ้างนะครับทั้งแรงงานต่างด้าวการลักลอบทำอะไรต่างๆที่ผิดกฎหมายแบบนี้นะ
ครับ
เรื่องของคนที่เขาเรียกว่าอะไรครับเอ่อไปยุ่งเกี่ยวกับขบวนการนี้แหละครับคือแน่นอนแหละก็มีความผิดถูกต้องไหมครับแล้วก็มีอะไรอยากจะเตือนกันหรือว่าบอกกันไหมครับคนที่ใช้ทะเบียนปลอมหรือว่าคนที่
ครับ
เอ่อเป็นคนผลิตก็ตามทีอะไรเงี้ยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ครับ
ผมขออนุญาตเอ่อไหนๆก็พูดถึงเอ่อเคสนี้ขออนุญาตเตือนทั้งพี่น้องประชาชนแล้วก็แล้วก็แล้วก็ผู้กระทำความผิด
ครับครับ
ผมขออนุญาตพูดทีละเคสจะได้
ได้ครับ
ภาพรวมครบหมดเลยนะครับ
ได้ครับ
ครับนะครับก็เคสแรกนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับที่ที่เดือดร้อนเอ่อได้รับความเสียหายจากการเอ่อใบสั่ง เอ่ออิเล็กทรอนิกส์เอ่อใบสั่งที่ที่ตำรวจส่งไปโดยที่ตนเองเนี่ยไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด
ครับ
เนื่องจากเอ่อไม่ได้ขับรถไปตรงบริเวณที่ถูกออกใบสั่งเลยนะครับก็ก็อยากให้แจ้งพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนสามารถนำหลักฐานนะครับเอ่อที่เราเนี่ยขับรถเอ่อว่ายืนยันตัวตนเนี่ยว่าเราเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับไม่ได้ขับขี่รถไปในบริเวณที่ ถูกออกใบสั่งในณเวลานั้นเลยเนี่ยไปแจ้งกับพนักงานสอบสวนที่อยู่ใกล้บ้านหรือหรือบริเวณที่เราสะดวกนะครับเพื่อไปยืนยันว่าเราเนี่ยเอาหลักฐานไปแสดงว่าเราเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับแล้วก็ลงประจำวันยืนยันการเอ่อกับผู้ยืนยันไว้แล้วก็ส่งให้
ครับครับ
ใบสั่งนะครับเอ่อแจ้งอาจจะมีเบอร์ติดต่ออยู่ในใบสั่งอยู่แล้วก็โทรประสานเพราะว่าเนี่ยเอ่อเราเนี่ยผู้บริสุทธิ์เอ่อผู้บริสุทธิ์ให้เป็นผู้ผู้เอ่อกระทำความผิด
อือฮึ ครับ
ที่ขับรถฝ่าฝืนเอ่อความเร็วหรือสัญญาณไฟแดงอะไรก็ตามนะครับก็ไปเพื่อแล้วผู้ออกใบสั่งเนี่ยก็จะตรวจสอบนะครับถ้าเกิดเขาตรวจสอบว่าเอ้ยรถเราเอ่อคันนั้นเนี่ยมีการสวมทะเบียนจริงนะครับเขาก็จะถอนใบใบสั่งตัวนี้ให้นะครับแล้วก็จะสืบสวนติดตาม
ครับ อ๋อ
จับกุม ผู้กระทำความผิดที่สวมทะเบียนต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับถ้าเกิดว่าเอ่อก็อยากให้ให้
ครับ
เอ่อให้แน่ใจนะครับว่าว่าการ ว่าการแจ้งเนี่ยเอ่อเป็นการว่าเราถูกสวมทะเบียนจริงนะครับเพราะว่า
ครับ
หากเราไม่ได้ถูกสวมจริงแต่เรากระทำไปเพื่อหลีกเลี่ยงค่าปรับอะไรเงี้ยครับผมเกรงว่าเอ่อเราจะโดนโทษหนักกว่าอยากให้เรา
อืม
ไม่อยากให้ให้ถูกเอ่อมีความผิดฐานแจ้งความเท็จซึ่งมีโทษอาญานะครับโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทด้วยหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้เคสกรณีพี่น้องประชาชนที่รับความเสียหายครับส่วนถ้าเกิดพี่น้องประชาชนเอาก่อนถึงนั้นก็มีเคสต่อไปก็เป็นกรณีพี่น้องประชาชนที่ที่หลงผิดนะครับผมขออนุญาตคำว่าหลงผิด
ครับ อืม ครับ ครับ
ที่ไปสั่งทะเบียนปลอมมานะครับ
อา
เพื่อหลบเลี่ยงกล้องเอ่อกล้องกล้องอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่จับความเร็วหรือไฟแดงต่างๆนะครับผมขออนุญาตถ้าเกิดว่ามีการกระทำเช่นนี้ครับผมบอกพี่น้องประชาชนเลยว่าโทษของท่านเนี่ยมันหนักมากนะครับเพราะว่าโทษการความผิดฐานปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมครับซึ่งมีโทษเนี่ยจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงห้าปี
ครับ ครับ ครับ
และปรับตั้งแต่หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท
โอ้
จากการที่ ทำความผิดแค่เอ่อ ขับรถเร็วหรืออะไรฝ่าฝืนสัญญาณเนี่ยมีแค่โทษปรับธรรมดาแต่ปรากฏว่าถ้าเกิดกระทำความผิดฐานปลอมไม่ใช้เอกสารปลอมเนี่ยโทษหนักเลย
ครับๆ ครับ
นะครับครับผมแล้วก็ต่อไปก็เป็น เอ่อเอ่อ ฝากถึงผู้กระทำความผิดก่อนนะครับก็ผู้กระทำความผิดกรณีที่
ครับ
เอ่อปลอมแล้วก็ปลอมปลอมปลอมป้ายทะเบียนเนี่ยมาติดเพื่อหลบหนีการจับกุมของตำรวจนะครับผมขออนุญาตบอก
ครับ
ทุกท่านไว้ในที่นี้เลยนะครับว่าตอนนี้ เอ่อกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยมีข้อมูล
ครับ
Big Data ที่จะรวบรวมความผิดของทุกท่านเนี่ย
ครับ
มีอยู่เยอะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามีการกระทำความผิดขึ้นมาไม่ต้องห่วงว่าจะหลบหนีไปไหนเพราะว่าผมสามารถดำเนินการติดตามจับกุมท่าน
<chuckles> <chuckles> ตามได้
ขอ
ครับ
ขอฝากนิดนึงนะครับว่าว่าอย่ากระทำความผิดเลยนะครับครับผมครับ
เออ ครับ อย่าหาอย่าหาทำเลยนะ
ก็
อย่าหาทำเลยนะ <chuckles> ครั
แล้วก็กรณีต่อไปก็เอ่อสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับที่ เอ่อที่ไม่ทราบไม่ใช้คำว่าไม่ทราบกฎหมายครับที่
ครับ
รถ ที่เอ่อเช่าซื้อรถมานะครับแล้วก็รถ
ครับครับ
อยู่ปรากฏว่าเอารถไปขาย
ครับ
นะครับ ตรงนี้กรณีเนี้ยถ้าเกิดเอารถไปขายเนี่ย คิดว่าเป็นคดีแพ่งเอารถไปธรรมดาเพราะรถเราซื้ออะไรเงี้ยครับเป็นแค่เปล่านะครับเพราะว่าท่านเนี่ยจะโดนความผิดฐานยักยอกนะครับ
อือฮึ ครับ
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งนี้ก็เป็นโทษ
อืม
นะครับ
ครับครับ
ก็ ถึงพี่น้องประชาชนอาจจะไม่ทราบข้อกฎหมายคิดว่าเป็นคดีแพ่งธรรมดาไม่ใช่นะครับ
อะฮะ
ส่วนผู้ซื้อผู้ซื้อรถคันดังกล่าวไปเนี่ย
ครับ
ก็ทราบอยู่แล้วว่าเวลาเราซื้อรถพวกนี้ราคามันจะถูกกว่าปกติ
ใช่ครับ
มันขอแสดงว่าคุณเนี่ยมีเจตนาที่จะซื้อรถ
อืม
ที่ จะเอ่อไม่ถูกต้องนะครับ
ครับ
ก็มีความผิดฐานรับของโจรก็มีโทษอาญาเหมือนกันจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำนะครับ
อืม ครับ
ตรงนี้ก็
ครับ
ก็ ก็จะเป็นความผิดที่ต้องได้รับนะครับและอีกข้อหนึ่งก็อย่างที่
ครับ ใช่
คุณจิตจิตปานุสอบถามกับเครือข่ายนะครับ
ครับผม
ผู้ที่ทำป้ายทะเบียนปลอมนะครับ
ครับ
โทษท่านเนี่ยหนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าโทษคือปลอมเอกสารราชการนะครับ
อา ใช่ครับ
โทษปลอมเอกสารราชการเนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดีถูกมีโทษจำคุกนะครับระหว่างโทษแต่หกเดือนถึงห้าปี
ครับ ครับ ครับ
และปรับแต่หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทเช่นกันครับเพราะฉะนั้นโทษหนักครับก็ฝากถึงว่าอย่าอย่าไปหาทำสิ่งผิดกฎหมายต่างๆเลยครับครับผมครับ
ครับครับเอ่อขออนุญาตสอบถามผู้กำกับอีกนิดนึงว่าอย่างทะเบียนที่เขาปลอมขึ้นมาเนี่ยนะครับนะผู้กำกับเป็นเป็นทะเบียนที่เขาแบบสุ่มมาสุ่มตัวเลขมาสุ่มจังหวัดมาหรือเออเขาไปค้นหาดูข้อมูลไหมว่าเฮ้ยเราจะปลอมทะเบียนรถคันนี้นะอะไรเงี้ยคือเขาสุ่มหรือว่าเขาเขามีเป้าหมายฮะ
เอ่อผมมองว่าผมเชื่อว่านะครับใช้คำได้สองแบบครับมีข้อมูล
ครับครับครับ
ข้อมูล รถที่ใช้ในการเอ่อรถที่จะปลอมขึ้นมาเนี่ยจะมี
อ่า
คือว่าอาจจะเป็นกรณีที่ว่าขับรถผ่านแล้วเห็นป้ายทะเบียนเนี่ยรถสีเนี่ยเฮ้ยตรงกับเราเรา
อ๋อ
ได้อย่างหนึ่งสองคือมีข้อมูลภายใน
อ๋อครับ
ข้อมูลภายในผมไม่ทราบว่าจากไหนผมไม่รู้อะรู้แค่ว่าเขาต้อง
อืม
รถคันนี้ยี่ห้อเนี้ยสีเนี้ยมีทะเบียนนี้
อืม อืม
เราก็ปลอมนี้มาสอง
อืม
คือกรณีที่เขาทราบว่าเฮ้ยรถทะเบียนเนี้ยไอ้ทะเบียนทะเบียนเนี้ยยังไม่มีรถที่จดทะเบียน
ครับ ครับครับ
จะมีทะเบียนบ้างของกรมการขนส่งที่ที่ยังไม่มีจดทะเบียนกับกับรถคันไหนครับเขาก็ปลอมคันนี้ขึ้นมาเหมือนกันก็
ครับ อ๋อ
ครับผมครับ
ได้หมดทุกรูปแบบเลยว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเขาก็
อืม
กรณีถ้าเกิดว่าเขาปลอมปลอมรถไปเนี่ยก็อาจจะมีเคสที่ว่าเขามีกล้องวงจรปิดจับได้ส่งใบสั่งเขาก็จะโดนถูก
อืม
เขาก็จะ ก็จะรู้ว่าเฮ้ยรถเนี่ยมีการรถแฝดละเขาก็ส่งไปเป็นป้ายทะเบียนว่างเพราะป้ายทะเบียนว่างไม่มีใครมาแจ้งความร้องทุกข์แน่ๆว่าเฮ้ยรถผมโดนใบสั่งโดยที่ผมไม่ได้ขับไปอะไรครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ครับ
จะเป็น
ครับเอ่อขออนุญาตถามคำถามจากคุณผู้ชมทาง Facebook ได้ไหมครับพอดีตอนนี้เราไลฟ์กันอยู่ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้กำกับลองดูว่าเอ๊ะจะแนะนำอย่างไรนะครับพอดีมีข้อมูลคำถามเนี่ยนะครับจากคุณผู้ฟังคุณศรีนินนะครับถามแบบนี้ครับบอกว่า
ได้ครับ
คือ อ่าถ้าเราติดป้ายชำระภาษีประจำปีรถมอเตอร์ไซค์นะครับคือแล้วแบบถูกดึงออกไป ใช้ปลอมกับคันอื่นได้ไหมคืออาจจะแบบถูกขโมยออกไปอะครับแล้วก็เอาไปใช้กับคันอื่นได้ไหมนี่หนึ่งนะฮะแล้วถ้าเผื่อว่าของเราหายเนี่ยนะครับ เราแบบสามารถเรียกว่าถ่ายเอกสารแทนได้ไหมแบบจะได้แบบเออป้องกันว่าเขาจะมาขโมยแบบของจริงไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นป้ายชำระภาษีของรถมอเตอร์ไซค์ครับผมพุ่มกับ
ได้ครับงั้นงั้นผมขอแยกเป็นสองประเด็นนะครับตรงนี้ที่ตอบสอบถามมาก็เอาขออนุญาตตอบตามกฎหมายนะครับก็ถ้าเกิดกรณีที่เออมีคนเอาป้ายทะเบียนหรือเอาแผ่นป้ายการเสียภาษีเนี่ยของบุคคลอื่นมาใช้นะครับคนนั้นเอาไปใช้ในรถติดรถตัวเองนะครับถ้าเป็นป้ายเป็นแผ่นป้ายทะเบียนจริงหรือว่าแผ่นเอ่อป้ายภาษีจริงเนี่ยครับเอาไปใช้ติดคนคันอื่นเลยเนี่ยก็มันมีเอ่อพรบจราจรก็จะมีโทษปรับนะครับก็นั้นก็จะปรับไปส่วนเรานะครับกรณีถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราโดนดึงไปละ
ครับ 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 ครับครับ ครับ อ่า
ไปละไปสั่งทะเบียนมาใหม่หรือว่าไปสั่งเอ่อแผ่นป้ายเสียภาษีไปไปตีหลอกเราตีหลอกสีเก็บไว้แล้วมาทำกับรถตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
นี่ก็มีโทษปรับเช่นเดียวกันครับครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ
เออแล้วยังไงต้องใช้ตัวจริงใช่ไหมฮะ
ถึงแม้ เพราะแล้ว ใช่ครับเพราะแล้วคือของพวกนี้มันเป็นเอกสารเอกสารราชการเพราะแล้วเราต้องไปแจ้งกับขนส่งว่าเอ่อทะเบียนหายหรือแผ่นเอ่อ
อ๋อ
การเสียภาษีหายอย่างเงี้ยเขาเขา
ครับครับ
จากทางขนส่งมาให้เราจะไปตีนะครับก็มาใช้ก็ก็ก็จะมีความผิดอยู่เหมือนกันครับครับผม
โอเค เข้าใจ ครับ เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์มันเอาง่ายเนาะเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์นี่มันมันอาจจะห้อยอยู่แขวนอยู่นี่ดึงปุ๊บก็ออกไปได้แล้วใช่ไหม
ครับใช่ครับครับผม
อืมอืมอืมต้องระวังนะคุณศรีนินนะคือถ้าหายจะใช้แบบซีล็อกไม่ได้แต่ถ่ายเอกสารไม่ได้นะครับผมแต่ว่าวิธีการคือต้องไปแจ้งนะฮะที่ที่ ขนส่งนะครับแล้วก็ว่าเนี่ยใบเสียภาษีหายนะครับแล้วก็น่าจะขอฉบับใหม่มานะครับ
ใช่ครับผมครับ
โอเคครับผมได้รับคำความรู้ครบถ้วนเลยนะฮะในช่วงนี้นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับตำรวจทางหลวงทางในการทำงานต่อไปนะครับแล้วก็เรียกว่าช่วยเหลือประชาชนแบบนี้นะครับโอกาสหน้าคงได้พูดคุยกับทางผู้กำกับนะฮะอีกรอบหนึ่งนะครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากและสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับก็เป็นพื้นที่ทางภาคใต้นะพันตำรวจเอกชนกฤษพงศ์สิรินะฮะท่านเป็นผู้กำกับการเจ็ดกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะดูแลสิบเอ็ดจังหวัดเลยคือพื้นที่ใหญ่มากนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของการกวาดล้างรถแฝดนะฮะรถแฝดทางใต้นะครับผมคือรถแฝดเนี่ยคือรถที่ปลอมทะเบียนเอาทะเบียนปลอมมาสวมเอาทะเบียนปลอมมาใส่นะครับตอนแรกๆเนี่ยนะฮะเท่าที่เห็นนะครับคือปลอมทะเบียนก็เหมือนจะเป็นแผ่นเลยเนาะนะนึกว่าเออเป็นแผ่นทะเบียนเอามาติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ที่ไหนได้โอ้ก็เป็นสติกเกอร์เพิ่งเห็นภาพเห็นคลิปพุ่มกับเนี่ยดึง <laughs> ฉีกกระชากนะครับสติกเกอร์ที่แปะแปะแผ่นโลหะเนี่ยที่ที่เป็นแบบทะเบียนไว้เอาไว้อย่างเงี้ยออกมาปุ๊บอย่างเงี้ยอย่างนี้มันก็ง่ายนะครับคุณผู้ฟังใช่ไหมคือเอ้าไม่อยากใช้ทะเบียนนี้ละเอาไป สั่งมาทีนี้ก็มาแปะใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมีความผิดทั้งกระบวนการครับทั้งคนซื้อคนขายคนทำด้วยเพราะว่าผมว่าก็คงจะไม่ได้ทำเองอ่ะอาจจะมีการสั่งซื้อนะครับในช่องทางอื่นๆอะไรก็ว่ากันไปแบบนี้นะครับก็ต้องฝากถึงกันนะคือถ้าเผื่อว่ากวาดล้างเนี่ยนะฮะแล้วก็แล้วก็ถูกจับกุมนะฮะก็ถือว่าเป็นการกระทำที่มีความผิดนะตามกฎหมายรุนแรงอยู่นะครับทั้งจำและปรับเลยนะครับก็ฝากกันไว้ในเรื่องนี้ ขอบคุณคุณศรีนินที่รับฟังนะครับแล้วก็ถามคำถามมาเนาะก็ตอบคำถามให้แล้วขอบพระคุณมากครับคุณมดมินบุรีบอกว่าสวัสดีคุณอาร์ตี้สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่ครับคุณมดมินบุรีนะครับยังยังรับฟังกันอยู่รับชมกันอยู่นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอให้มีความสุขช่วงปีใหม่ด้วยนะครับคุณมดร่ำรวยร่ำรวยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆครับแล้วก็คุณทองนินก็สวัสดีปีใหม่ทักทายมาสวัสดีปีใหม่ทักทายท่านผู้กำกับมาด้วยนะครับผมนะคุณมดสวัสดีอ่าสวัสดีค่ะคุณอาร์ตี้สวัสดีครับอ่าขอบพระคุณทุกท่านเลยที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับ ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆในช่วงหยุดเป็นเหยื่อแบบนี้นะครับคุณผู้ฟังติดตามกันได้ทุกวันเสาร์นะประมาณช่วงสองทุ่มแบบนี้นะครับก็จะมีเรียกว่าการเตือนนะฮะหรือว่าผลงานของเจ้าหน้าที่นะครับที่ไปกวาดล้างอาชญากรรมในรูปแบบต่างๆที่มาบอกกันนะฮะผ่านช่องทางนี้ติดตามกันได้ทุกวันเสาร์ตอนสองทุ่มกับหยุดเป็นเหยื่อนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาตามกันต่อในช่วงหน้าครับ
ถูกหลอกลวง หลอกลงทุน ถูกหลอกโอนเงิน ถูกบูลลี่ทวงหนี้โหด
หยุดตกเป็นผู้เสียหายมารู้เท่าทันภัยใกล้ตัวในช่วงหยุดเป็น